เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกร้านแว่นท็อปเจริญสาขาบางบัวทอง ทางด้านซ้าย ไปยังถนนเทศบาล9แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ดีเจลูกอ้นนะครับอยู่กับรายการลาภปากนะครับที่ร้านเนื้อตุ๋นเฮียแผนสาขาบางบัวทองนั่นเองนะครับร้านนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามาง่ายมากสำหรับคนที่เป็นสายบุญสายธรรมะครับเพราะว่าเขามาทางวงเวียนราชพฤกษ์ครับตรงมาทางวัดเล่งเน่ยยี่สาขา2ครับตรงบางบัวทองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยเลี้ยวเสร็จแล้วก็ยูเทิร์นทางด้านหน้าวัดแล้วก็มาจอดรถที่ลานทางด้านหลังนะครับจอดรถเสร็จแล้วก็เดินเข้ามาที่ร้านใหญ่นะครับเป็น open air ถ้าร้านแบบนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าดีเจโรสไปนั่งแบบนี้เหงื่อมันจะค่อนข้างออกค่อนข้างเยอะมากๆแต่ที่นี่นั่งแล้วสบายและพัดลมที่ผมไม่ได้เปิดเลยนะครับผมแบบเอาลมธรรมชาติจริงๆเลยนะฮะและทุกคนเห็นนะครับอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็คือป้ายที่ผมได้ถ่ายมาไว้เนี่ยนะครับมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟซึ่งอาจจะหาดูได้ทั่วไปสำหรับร้านทั่วๆไปเขาก็มีกันหม้อละ200-300กันสั่งคนเดียวอาจจะกินไม่หมดเสียดายของวันนี้เราจะมากินจริงๆครับผมทราบมาว่าร้านนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ชามใหญ่มากราคา100 บาทครับเดี๋ยวผมลองสั่งแม่ค้าแม่ค้าครับก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่100 บาทมีจำหน่ายไหมครับ ผมจะลองมาดูว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนเอาเป็นหมูเส้นหมี่หมูไม่ใช่เกาเหลาใช่ไหมครับเป็นก๋วยเตี๋ยว อ๋อชามละเป็นเกาเหลา อ่ะงั้นสั่งเป็นเกาเหลาหมูครับชามละ100แล้วก็ที่นี่เนี่ยนะครับเขามีเมนูต่างๆด้วยแต่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่มาแล้วเนี่ยทานแบบ ทานจุอะทานเยอะเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถสั่งเป็นข้าวเปล่าชามละ10 บาทแต่ว่าเติมได้ไม่อั้นเติมจนแบบแม่ค้าเนี่ยหมดหม้อหุงข้าวเขาก็ไม่ว่าก็จ่ายแค่10 บาทนะครับและต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยดีเจอ้นเพิ่งจะมาทานเมื่อวานนี้วันนี้มาซ้ำเป็นวันที่2แต่ว่าชามละ100เนี่ยยังไม่รู้ว่าหน้าตาแล้วก็ขนาดจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราจะลองสั่งมาชิมกันครับ แล้วก็ในร้านนี้เนี่ยนะครับก็ยังมีแบบเป็นร้านอื่นที่เป็นเหมือนเป็น partner ด้วยเขาจะมีเป็นแบบขนมหวานลูกชิ้นปิ้งขนมต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมก็ถ้าเกิดว่ามาแล้วนะครับบางวันเขาก็เปิดนะครับก็สามารถมาอุดหนุนเขาได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เมนูในร้านเนี่ยก็จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับมีเกาเหลานะครับมีลวกจิ้มมีกะเพราหมูแล้วก็เนื้อตุ๋นเวลาเปิดนะครับ8 โมงถึง2 ทุ่มคุณผู้ชมคนไหนที่ทำงานเลิกงานช้าก็สามารถที่จะมาทานได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าอยากจะ เอาข้อมูลติดต่อนะครับก็สามารถเข้าได้ที่ Facebook ของเขานะครับเนื้อตุ๋นเฮียแผนสาขาบางบัวทองนะครับเบอร์โทร 063-693-6394 นะครับผมนี่เลยนะฮะร้านนี้เนี่ยนะครับเขาไม่ใส่กัญชานะครับสำหรับสายเขียวอาจจะดูพลาดไปนิดนึงแต่ต้องบอกว่ากินเพื่อสุขภาพเพราะบางคนเนี่ยเขาแพ้กัญชากินไปแล้วเนี่ยใจอาจจะสั่นตุ๊บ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 ออกมาเพราะฉะนั้นร้านนี้เนี่ยปลอดภัยที่สำคัญถ้าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับนี่เลยจ้าขนมถ้วยทุกคน นี่เลยนะครับวันนี้เนี่ยจริงๆเขาเปิดไว้แต่เขารู้ว่าผมจะมาเขาปิดกันน้ำลายกระเด็นไงเขาก็ปิดฝาไว้แบบนี้ทุกคนอ่ะโอ้โห ทุกคน คุณผู้ชมนี่คือก๋วยเตี๋ยวชามละ100 บาทเท่านั้นครับคือเขาให้เยอะแบบ ไม่ได้กลัวแบบจะขาดทุนน่ะ เนี่ยโอ้โห แม่ค้ามันเติมได้จริงเหรอครับ
ได้ค่ะ
ไม่อิ่มผมเติม
ได้
4ชามได้ไหม
ได้ค่ะ
เติม4ชามได้ด้วยคุณผู้ชม ชิมครับโอ้ชิมน้ำก่อนนะชิมน้ำก่อนนะ โอ้ my god อร่อยมากทุกคนอร่อยมากคือน้ำคือ เมื่อวานมาบ่าย 3มาน้ำเขาไม่เค็มนะอร่อยนะครับวันนี้มา 10:30 บอกเลยว่าน้ำอร่อยมาก ทุกคน ลูกชิ้นนี้ประมาณแบบเป็น10 ลูกอ่ะเนี่ย เนื้อหมูเปื่อยทุกคน ทุกคนโย ใส่ไปในปากนี้ได้ไหม นุ่มครับ นุ่มแล้วก็หอมมากทุกคน นี่ยังไม่ได้ปรุงนะ อันนี้คือแบบ original นะทุกคนเนี่ย ลูกชิ้นแบบ ตับเสิร์ฟนี่คือแบบไม่คาวแล้วอร่อยมากทุกคนเนี่ย เอาว่าตอนนี้ผมไม่มีสมาธิในการทำงานแล้วขออนุญาตปิดคลิปก่อนคุณผู้ชมว่าจะกินกันแบบว่าอร่อยอร่อยเลยนะครับวันนี้ลาภปากต้องลาไปก่อนแล้วนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับติดตามได้ทาง Facebook ของเขานะครับพิมพ์มาเลยหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์โทรที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับวันนี้ลาแล้วนะครับสวัสดีครับ ขอตัวไปกินก่อน ในขณะที่ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวมาทานครับตากล้องของผมก็เผลอไปสั่งเป็นนี่เลยครับข้าวกะเพราหมูตุ๋นครับต้องบอกว่ากลิ่นเขาหอมมากแล้วเขาก็สั่งแบบนี้คือเขาสั่งไม่พอนะครับเขาก็เลยสั่งเป็นแบบไข่ดาวเพิ่มตอนนี้เดี๋ยวทางแม่ค้ากำลังแบบทอดไข่ดาวเดลิเวอรี่ส่งมานะครับนี่เลย